จงต่อเติมสุภาษิตไทยให้สมบูรณ์ หนีเสือ
พอแค่
บักห่านี่ก็อ่านมาจากเล่มใดอีก
โอ้ย หนีเสือปะจระเข้
เออ
ปลาจระเข้จังไหนมันเป็นยางโลด
เฮ้ย
ไปปลามันบางทีมันสิงาบข้อเจ้า หนีเสือพอแค่
หนีเสือ
พอแค่
น้ำท่วมทุ่ง
เขาดอตายเบด
โอ้ย น้ำท่วมทงผักบุ้งหลงเหลนจะปึกหลาย
เออ
จะไปบอกอะไรอีปอง
ท้องท่วมเป็นจักกระเดือนมึงตีล่ะมันจะตายเบิดเหรอ
มันก็ปึกเนาะ เฮ้ย
น้ำท่วมทุ่ง
เขาดอตายเบิด
น้ำมา
ขนของหนี
น้ำลด
ขนของกลับมา
โอ้
เบิดปีเบิดซาบ่ต้องเฮ็ดหยังขนตะของ
บ้านมันอยู่ไก่เคียน
วัวหาย
แจ้งอบต
วัวหายล้อมคอก
มันสิล้อมท่านได้จังไดโจรขโมยลักไปสิล้อมท่านบอกขอถามแน่
แม่นอีเดียวัวหาย
ต้องแจ้งอบต
ขี่ช้าง
ขายกล้วย
ขี่สร้าง
ที่สร้างจับตะกแตน
เออ
นี่เห็นผู้ใดขี่จับตั๊กแตนรู้ไทยเราดิ
สุภาษิตสุภาษิต
ก็ตามขี่พันตลาดถิ่นแล้วมันจะขายกล้วยขายอ้อยขายผ้าตัว
เออ
ขายแล้วเอาอ้อยสร้างของกินที่ไปยังสร้างว่าเป็นโรคเบาหวานตาย